สวัสดีครับ ผมกัปตันบีมเองนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง how to เรียนเก่งกิจกรรมเด่นในสไตล์บีมครับผม ต้องเกริ่นก่อนเลยครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเด็กที่มีกิจกรรมทางด้านวงการบันเทิงเนี่ย อาจจะมีผลการเรียนที่ไม่ดี ซึ่งในความคิดผมนะ ผมมองว่ามันแล้วแต่บุคคลด้วย แล้วก็แล้วแต่ปัจจัยอย่างอื่น เช่น ทักษะการแบ่งเวลาเป็นต้นครับผม ซึ่งการบริหารเวลาในสไตล์ของผมเองนั้นเนี่ยไม่ยากเลยครับ ถามว่าเริ่มยังไงก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยการที่เราจะเรียนดีกับกิจกรรมเด่นนั้นได้เนี่ย keyword หลักๆเลยเนี่ยคือการ balance แล้วเราเนี่ยจะ balance มันได้ยังไง ต่อไปก็คือเราต้องพยายาม balance มัน เราจะ balance ยังไง trick ของผมเลยคือการจัดตารางเวลานั่นเองครับ เราจะจัดตารางเวลายังไง ให้มันมีประสิทธิภาพ อย่างแรกเลยคือ เราต้องไม่จัดแบบธรรมดานะ เราต้องจัดโดย ต้องล็อกตารางเวลาอย่างชัดเจนครับผมเราต้องไม่ยืดหยุ่นถ้าไม่จำเป็นนะ แต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันสมเหตุสมผลด้วยนะ เพื่อจะทำให้เป็นแบบให้เราเนี่ยมันมีรู้สึกมีวินัยเป็นระเบียบกับเราด้วย เริ่มจากที่เราเนี่ย list ตารางเวลาเนี่ย ในตอนเช้าสมมติเราตื่นเช้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะ list ว่าเราเนี่ยจะทำอะไรบ้างใน1วัน เราก็ list มาฟึบฟึบฟึบแล้วเราก็ค่อยๆ มีแบ่งเวลาที่มีใน1วันเนี่ย แบ่งซอยซอยซอยให้แต่ละ list ของเราว่าเราจะใช้เวลานั้นเนี่ยกับ กี่อย่างกี่อย่างใน1วันนั้น ใช่ ถ้าพูดถึงความพยายามความมุ่งมั่นของผมในการ balance นะครับ โหถ้าสำหรับผมเลยเนี่ยคือผมกว่าผมจะ balance มันได้เนี่ยโห ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเนื่องจากที่ผมเนี่ย บ้านไกลจากโรงเรียนด้วย ก็เลยส่งผลให้ผมเนี่ยต้องตื่นเช้า ตื่นเช้าแบบตื่นตี 4เนี่ยใช่ แล้วก็งานบ้านงานการบ้านงานโรงเรียนเนี่ยโห ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะเยอะมากๆ รวมถึงกลับบ้านมาเนี่ยผมก็ต้องแบ่งเวลาอ่านหนังสือ แบ่งเวลาออกกำลังกาย แล้วก็แบ่งเวลาช่วงว่างเนี่ยไปออกกองอีกด้วย ซึ่ง แน่นอนว่า หนักเอาเรื่องเลยฮะหนักเอาเรื่องเช่นกัน บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะทำมันได้หรือเปล่า ต้องถามตัวเองก่อนครับว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ย เรารักมันหรือเปล่า ถ้าเรารักมันนะ ต่อให้มันยากหรือมันเยอะมากแค่ไหนเนี่ย เราจะทำมันสำเร็จแน่นอน สุดท้ายนี้ก็ผมอยากจะบอกว่าจะเรียนหรือกิจกรรม มากเท่าใดเนี่ยไม่สำคัญเลยครับ ถ้าเรารักมันชอบมันเนี่ย เราจะทุ่มเทมันอย่างสุดความสามารถแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไป สู้ๆนะครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย